สัน ที่เรื่องคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวแต่ที่เจ้าฐานบอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานทีมงานเพชรน้ำงามนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย สัญญาณธงสีเขียวโบกสะบัดขอที่นั่งเพชรน้ำงามจงโชคดี
3 2 1
ไปได้ออกตัวหนืดๆนะครับแต่ก็ไปได้นะครับ
ลำทางนี้มันนี่ลำทางนี้ออกมาดีเลย
ออกตัวหนืดๆแต่ก็ไปได้บังได้นะครับ ฟอร์จูนทำเวลาด้วยครับฟอร์จูนครับ ผักกาดเขียวรอแล้ว ฟอร์จูนเรียบร้อยแล้วไป บังนะครับบัง ยังบอลหลุดโบโพนะครับ110 วิผ่านไป ปลายทางสิเป็นในรูปลักษณ์แบบใด ล่อลุ่นล่อโชคล่อหมานะครับ ไปทางกลุ่มที่เมฆหนานิดนึงนะครับ 150ผ่านไป เดินทางมาหอดเพิงทางแล้ว
ไอ้ที่พี่เอาเป็นคะแนนหน่อยพี่
รับทราบแล้ว
มันเห็นตอนนี้ก็บ่ได้ผ่านแล้วสาม
ยังบอหลุดบโบนะครับยังบอหลุดบโบสิบออกจุดใดสิบโพจุดใดต้องติดตาม ยังบอหลุดบอลอด200คะแนนผ่านไป ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว น่าติดตามมากๆนะครับเด้อกับองศาที่หาหมกไฟอยู่นะครับ น่าติดตามมากๆด้านนอกบ่แน่ใจว่าเห็นหรือยัง แต่ว่าด้านในนี่ถนัดอยู่
ครับ
มีเบานะครับมีเบา ให้ความสนใจน่าติดตามมากๆใส่หัวมันไปโยกหมุนตักหรือไปโยกจุกเชือก240คะแนนผ่านไป ลดระดับเบาๆลั่นธรณีตาเป่าได้หรือไป ได้แล้วเนาะ ลด